FC นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีมนทการสวัสดีพ่อสอสวัสดีพระศิลป์บ่
ครับผม
พระศิลป์จะเฮ็ดกล่องดำนะ
เฮ็ดงามๆใสๆเนาะ
งามเด้อกล่องเด้อ
คนผู้ให้มันให้มันดูดีจักหน้อยใหญ่มันผู้ให้ตืม
ตรงคักตรงแน่บ่แจ้งงวดที่ผ่านมา
กะรถป้ายแดงตามป้ายแดงมานี่งวดที่สามมันเลยออก78เป๊ะเลยงวดแรกบ่ออกงวดที่สองมันออกอยู่กลาง9779นะงวดที่สามมันออกตรงมัน3978ป้ายแดงนะ เลขอื่นก็บ่ออกพุ่นน่ะไปวง83ยังบ่ออกอีกอยู่พุ่นน่ะมันสิออกงวดหน้า รถดำที่กุญแจหักค่างวดวันที่1มีนาน่ะมันมาออกงวดนี้626
โอ้ยเสียดายเนาะเจเนาะ
คันหนึ่งมีหน้านี่เขาบนเขาล่างเขาหอดสามโตบัดนี้ตามบินเก่าเนาะ เนี่ยคันตามบินเก่านี่งวดนี้ก็บ่ได้ไฮไลท์ดอกตามคือเก่า
ครับ
ทะเบียนรถคือเก่า
แต่626น่ะ เจ้ให้ในงวดวันที่1 มีนาเนาะเสียดาย
1มีนา 626 26แล้วก็78บ่ได้กลับจักโตเลยเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่าง
ท่านผู้ใดตามเนาะ
ผู้ใดพูดเบิ่งคลิปจบเขาจะรู้เลยเขาจะตามเขาจะรู้ว่าเลขมาแตะใส
แต่ว่า16 เอ้ย16มีนาเจก็เลยยกแต่78มาให้มันก็เลยได้
ยกแต่ 78
ล่างเต็ม
ได้ตาราง78ตัวเดียว นะวันนี้บ่ไฮไลท์
งวดที่เท่าไหร่เจเนี่ยเป็นงวดที่เท่าไหร่ครับ
เขียนมาโหลดสิเขียนให้โอ้งวดที่เก้าที่บัดเขามาแล้ว8งวดงวดที่7นั่นบ่ได้ตัด97ให้แต่มันก็เขาอยู่หมักสมนะ
ๆค่ะ
ครับผม
803แต่ว่าเขาบ่ได้เขียนลงนี่นะแต่ว่าเลขเขาบ่หลุดเด้
จ้า มันอยู่หน่วยบักสมที่ว่า
803อีหลีมนทการก็เห็นเฮียห้ากับรัฐมานี่ก็เห็น
จ้า
ครับ
ใน
แต่ว่าบ่ได้เขียนให้เท่านั้น
เป็นเว้าจังว่าอยากให้ FC ฟังนำบางครั้งต้องฟังนำบ่แม่นว่าเอาแต่ตัวเลขอยู่ในกระดาษเนาะเจ
เว้าเอา แมน แมนแมนให้ฟังนำเบิ่งคลิปให้มันจบ
ค่ะ
โฆษณาก็บ่ต้องข้ามเราเอาตั้งไว้เฮ็ดหยังไปก็ฟังไปนำ คันบ่ฟังมันบ่ได้ที่มาลูดเบิ่งแตะเลขอยู่หั่น
เนาะค่ะ
เบิ่งก็ลูดลูดเบิ่งเด้อลูดไปเบิ่งเลขได้เลขแล้วบ่ฟังหน้าฟังหลังบ่ถูกซ้ำ
โอ้เจเป็นรถที่ว่าถือใจแต่เมื่อมือนี่
แม่นอีหลีคือความเจว่า
บ่ฟังเหตุผลว่าเลขมาแต่ไส
แต่ว่า
เลขตาม
กาดเจนี่ได้เยอะ
ได้
เพราะว่าตาม
บอกเลยว่าได้626แล้วก็ได้26แล้วก็ได้78 3เด้งเต็มเต็มเลย แต่จนบ่บอกหรอกว่าเท่าใดแต่ว่าได้ใส่เท่ากับสอกันแล้วกันแหละ
สามเด้ง
โอ้ได้ใส่
ได้ปลดหนี้ธกส
ได้ปลดหนี้ธก
ปลดหนี้ธกส
บ่บอกจำนวน
ส
ค่ะ
โอ้ยสุดยอด
แต่ว่าได้แน่นอน
เพราะว่าเจตาม 626
เอาไปเฮ็ดแอร์วันที่15รถขั้นดำหนูกัดสายบานนี้คอมมันก็หัวเลยเปลี่ยนคอมเบิด7,000 บาทมึงกูเสียเงิน7,000กูต้องได้ขึ้นมาหลายกว่าเก่าสารกระทืนเอาซะทั้งนี้แล้ว
ค่ะ แต่ส่วนมากมันอยู่กับทะเบียนรถน่ะล่ะเนาะเจบ่ไปไส
ทะเบียนรถ 8งวดนี่เขาเต็มเต็มๆคือทะเบียนรถเบิดเลย
ค่ะ
ทุกขั้นเลย นั่นแหละ
นี่ตะเกีย
เขียนนะเพื่อนวันที่ให้ต่อไป
ครับ
โอ้เมื่อนี้มีตองหวานให้เลยมาค่ะ
เลขตาม
เดี๋ยวเอาสถิติงวดที่ผ่านมาอันของวันที่16 ให้เบิ่งนะจ๊ะ
ช่วยเพิ่นนะจะช่วยพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยว
นี่
อันเด78ตรงตรง
รถป้ายแดง
เดี๋ยว FC สิว่าคือบ่เห็นเนาะค่ะ แต่ว่า626นั่นคือเป็นเลขตามของงวดวันที่ 1มีนาแต่ว่า 1มีนาให้หน่อยเนาะ
1 มีนา ให้หน่อยแล้วก็ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวเป๊ะเลย
แต่ว่า16นี่
ยังว่าเพิ่นให้บังปูน่ะคันเว้าลำไรเพิ่นให้บังแล้วดิเพิ่นสิบังไว้เลยว่าผู้ใดมีบุญสามารถสิเรียกเอาได้บ่ให้สามารถใส่ตัวเดียวโดดๆได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า มันมีหยังจักอย่างอยู่ล่ะเพิ่นจังให้หลายเขียนไปเอง
จ้า
เขียนไปเองให้บังไว้นำ
แต่ละงวดก็จะกำหนดไปได้ว่าสิให้จักโตจักโต
แล้วแต่ทั้งงวดก็ให้หลายจนตาลายแต่ว่าก็มีตัวออกอยู่
ค่ะ ค่ะแล้วงวดก็ให้เน้นๆแขนๆเลย
ให้แน่นๆเลย แล้วแต่
เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊เตนท์รถงวดที่ผ่านมานะคะ78ส่วน626
จ้า
FC ว่าเอ้าคือบ่ได้เห็นให้ขึ้นคือเจเราตาม
ขึ้นแต่หนึ่งมีหน้าแล้ว
ค่ะ
เขาเจ้า
คือเลขตาม
เป็นเลขตาม
เพราะว่า
ฉันตามอยู่แล้วเจ้าของรถนะ
ค่ะเพราะว่าเจนี่ค่ะมีเหตุรถคันใดมีเหตุมันต้องออกมันต้องให้โชค
ออก กุญแจหักได้เอาสร้างมาปาดออกกันยังว่า626นะ
เนาะจ้ะ ก็เลยต้องนำ
8626ก็ตามตัวเจ้าของรถตาม FC บ่ตามกับญาติเจ้าแล้วเจ้ามาหลุดเบิ่งตะเลขเนาะเจ้าบ่ฟังว่าคลิปนี้เขาอีหยังเขาเว้ากันอีหยัง10 นาที
ค่ะ วันนี้แนวทางงวดวันที่1 เมษายนนี่เจ๊จะให้เม็ดเดียวไปก่อน
ให้รถขั้นเดียวแต่ว่าเป็นให้เป็น2 เม็ด
ค่ะ
ทะเบียนรถ
แล้วก็ล่อมาตามอีก
ล้อป้ายขาว ล้อป้ายขาว
เจ๊ จะเจ๊บอกว่าอย่างต่ำต้องมา3 ครั้ง
มาสามมาสี่ก็ได้คันมาเที่ยเดียวคือมนทการมาบ่ได้
ค่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่าให้820บ่ได้
เพราะว่า
มาเปลี่ยนใหม่มาบาบาเฮห้ากับรัฐมานี่มาโศกโลด
เพิ่ม ค่ะ
ได้ตลอด
เดี๋ยวแต่ว่าห้ากับสิมาตามมาอีกคือเก้าแมนแอดบอะไรมากกับทีมงานนะคะที่มาถ่ายเจ๊เตนท์รถเนี่ยก็สามารถติดตามได้เนาะค่ะ
จ้า ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ตัวนี้เลยนะเจครับ
เจนี่แม่นอีหลีนะคะ8 งวดติดงวดวันที่1 เมษาจะเป็นงวดที่9เนาะค่ะ ให้ตามนะคะ
นี่บ่ให้หลาย ให้ไปข้อนี้ก่อนบัดนี้ค่อยมาตามป้ายขาว
ค่ะ
ขั้นนี้นี่ สิได้จ่ายก่อนเลขออกงวดนี้เป็นม่านหมื่นกว่าจ่ายค่าซ่อม
ครับ
คันบ่ออกขั้นนี้ก็สิออกป้ายขาวล่อป้ายขาวเดี๋ยวสิให้ขั้นนี้ให้แค่นี้ไปหา
อ๋อ
ลอตเตอรี่ไว้คือเก่า
ค่ะป้ายแดงออกมาจังหวัดแล้วค่ะกะเจ
ป้ายแดงออก2 งวด ป้ายแดงมัน3978มันออก9779แล้วก็มาออก78ออก2 เที่ย
ค่ะ
ตามมางวดที่3ออก78เลย
ครับ
งวดแรกบ่ออกออกงวด2กับงวด3
ค่ะวันนี้รอบป้ายขาวเนาะ
จ้า
เพราะว่าป้ายขาวน่าจะมาภายในงวดนี่ล่ะ
เบอร์โทรความครับเจ
จ้า
ค่ะ วันนี้น้อยๆเน้นๆแต่ว่าเราก็ต้องมาตามต่อนะคะ อันนี้ให้ต้องวดไปก่อนเพื่อหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะเจเนาะ
โอ้ออกมาสวยเลยเจ๊ตัวเลขงาม
จ้า
บู
สวย
ให้เท่านี้บ่ให้หลาย
ครับ
มันจะสับสนวุ่นวาย
ค่ะ
เน้นให้เลย27 เน้นแท่นเจเลย
เอาเท่านี้ เอาเริ่มนี่เท่านี้ กลับพร้อมบนล่างบ่กลับตับแตก
<laughs>
กลับพร้อม
แต่ว่าส่วนมากเลขเจนี่มันสิมาตรงตรงเนาะแต่ว่าเขาก็ต้องกลับกันไว้
จ้ะ
แต่สิว่าโอ้ยเสียดายเด้เนาะเจ
ขั้นนั้นขั้นที่เขาอูเฮ็ดเครื่องคือกัน2661มันออกทางหน้าขั้นที่เขาขั้นนี้บ่ท่านออก2783ซ่อมเครื่องคือกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขั้น2661มันออกเทียนึงแล้ว61มันบ่มันมาออกทางหน้าอีก266นั่น
จ้า
บัดนี้ขั้นนี้แหละบ่ท่านออก
โอ้งวดนี้เน้นๆเลย
เน้นๆบัดนี้มื้อนี้วันพระดิมื้อนี้วันนี้วันพระนะคะ
นั่นพระนะเจ๊
เอาเจกระวายผลไม้ปูยาแล้ว
ไหว้เรียบร้อยโน่นโน่นไปเบิ้งแน่พุนไหว้
ครับ
จ้า
แล้วไปเรียบร้อยหมดแล้วไปทายโลด
เรียบร้อย โอ้ขยันเราโศกเราหมานดอกเจเรา
ไหว้ตลอด
ไหวตลอด
ไปทำบุญมาแล้วมาไหว้พระอยู่เฮียนสวดมนต์
ไปวัด
ครับ
นั่งสมาธิเมื่อแรงเฮ็ดอีกไหว้สวดมนต์นั่ง
ค่ะ
โอ้สาธุสาธุ
สมาธิอีก
ตอนเช้าก็จะเข้าไปวัดไป
อนุโมทนาบุญ
ไปวัดทำบุญ
ทำบุญไปจังหันกลับมาก็มาไหว้
มาไหว้แล้วก็ไปสวดมนต์บนบ้านแล้วก็นั่งสมาธิ
ค่ะแล้ว
รักษาศีลสมาทานศีลแล้วก็เมื่อแรงเฮ็ดอีกเทื่อนึงวันพระเดี๋ยวจะจังซี่แหละ
ค่ะทุกวันพระ
จะรักษาศีลศีลห้าศีลแปด
เกียร์ทั้งนี้จังน้อยนะครับ FC บ่เห็น
นะจ๊ะ เอาค่ะ
ครับ
เอาว่าสิเชิญชวนเฮ็ดโรงทานวันที่19บุญวันที่ 19
ภาพไม่ชัดเดี๋ยวค่อยดูที่หลังครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว
จ้า ส่วนเลยเจ
FC ไผอยากร่วมโรงทานเก้50 บาท100กะนี่ละเบอร์โทรอยู่นี่เด้อ
เป็นบุญบ้านบ่ค่ะ
โทรมาบุญบ้านแต่ว่าเฮ็ดโรงทานก็ได้บุญเดือน4 มีสอยดาว
เจก็เลย เจนี่จะทำโรงทานเพื่อ FC อยากร่วม
จ้าเฮ็ดสอยดาว จ้าไผอยากร่วม5 บาท 10 บาทแล้วแต่
บุญเนาะ
อย่าว่าฉันเชิญชวนเด้อเชิญชวนหลอกเอาเงินบ่แม่นดิ
บ่ได้
<laughs> เชิญทำบุญร่วมกัน
เพื่อผู้ใดอยากทำบุญ
อยากมีโชคลาภ
ถ้าใครไม่ประสงค์ก็ไม่เป็นไรเนาะจ้า
จ้าบ่แม่นแม่นไปอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
แต่ว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดอยู่ไสก็ได้บุญหมด
จ้าจ้าได้หมดแต่ว่าไปอยากเฮ็ดร่วมฉันก็เฮ็ดไปอยากซื้อดอกไอ้ผลไม้ไหว้ปู่ก็ได้จังซี่นะ
เฮ็ด ค่ะ ค่ะ
เปิดโชคเปิดลาภ
ค่ะ
เปิดโชคเปิดลาภน้ำปูหั่นล่ะ
อ่ะเพื่อมีผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับเจ
จ้า คันผู้ใดถือกลายงวดหน้ากะพุ่นเด้อหมอลำท่านใดอันตัดติดสินบนปูอยู่ดิเพราะว่ามันบ่ท่านได้หลายหั่นนะ
ครับ
ให้ไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
เรื่อยๆจนก็จะพอใจพุ่นละค่อยสิเฮ็ดคันเฮ็ดแล้วปู่สิเศร้าให้เลข <laughs>
ให้มันได้เต็มๆกันที่แจ
จ้า มาให้เสียดไปเสียดมาอยู่นี่แล้ว
บอ
มันก็บ่ได้หมอลำจักเที่ยแล้ว ให้ตรงๆเด้อออกแล้วบ่ออกเศร้าออกอากาศดิ
งวดนี้ละเจมันสิตรง
อ่ะเดี๋ยวเจขอเข้ามาไกลๆอีกจักหน่อยนึง
อ่ะ ไปอยากดูดวงก็แอดไลน์พ่อหมอเด้อ
อ่ะนี่นะคะ ชัดไปค่ะชัดหรือยัง เดี๋ยวแอดจะเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะเนี่ยอ่านเบอร์เนาะค่ะเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะคะ
จ้าเบอร์โทรตามนั่นแหละ
เป็นดูออนไลน์เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะจดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า FC บอกว่ามองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวจะจดให้
โอ้กล้องว่าชัดจ้ะ
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งกัน
มันสัญญาณอาจจะเป็นที่สัญญาณเดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ส่วนมากเลขสิเป็นล่างกันบ่ออก83ก็ออก2เอาได้เอาบ่ได้ยังสินะ
ให้ตรงไม่ได้ยังไงเจ๊ 78ตรงๆ
ให้ตรงบ่ได้ กระตรงอยู่ว่าผู้เอานี่นะเอาตรงว่าได้ผู้เอาเนี่ยเอาตรงว่าได้
จ้า จะให้ตัวเดียวก็ไม่ได้เนาะ
คันให้มาตัวเดียวให้ถือตัวเดียวพันให้เขียนหลายๆอย่าเขียนไปเองเขียนหลอกคนนังสินะแต่ว่ามันหันออกอยู่ในนี่แหละจังเสีย
จ้า จ้า
ฉันก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกอันนี้
เพราะว่า
แต่ว่างวดนี้ให้เท่านี้ล่ะ เอาไปเท่านี้
อ่ะขอบคุณเจเตนท์รถหลายๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อ
สองตัว
อ๋ออันตัว
นี้กับ
ไอ้หมอดู 99 นี่ครับ
อันนี้ได้ก็ดูดวงแอดไลน์สองเบอร์
ครับ
062767769988 กับ 0834306069 เมมเบอร์แล้วก็กัญญาศักดิ์มันดีดโลด
อืม
ค่ะ
ค่าครู119 บาท ดู1 ชั่วโมงดูละเอียดยิบ
ครับ
คันผู้ใดสิดูต้องมีเวลาดู ต้องอันโอนเงินแล้วก็เข้าคิวตามสลิป
อ๋อต้องตามคิวเนาะ
นั่งรอเบิ่งมันบ่ครับ
จ้าจ้า
โอเคครับ
โอเคครับ
เป็นแนวทางเดี๋ยวเราค่อยมาตามต่อเนาะค่ะเจเพราะว่าเมื่อนี้
ครับครับ
จ้า
บ่สะดวกปานใดมันมีจะมีเสียงเพลงอย่ามันเข่าเนาะ
จ้า แม่นเพราะว่าเพิ่นมีงานบุญ
ค่ะขอบคุณเจหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับเจ๊ครับ ขอบคุณครับ
จ้า